อือหือเพื่อนๆจะได้ปุ่มล็อกรถมา พอโทนเบาะสีนี้โคตรสวย มันจะค่อนข้าง clean ไปหมดเลยแล้วก็ดูดีมาก เลือกลายแบบนี้ matte แบบนี้นะ เราสามารถ customize ได้ว่าอยากจะต้องเป็นแบบไหนเสียดายนิดนึงไม่ให้เบาะไฟฟ้า ได้กร e-latch ด้วยนะ ยากนิดนึงคือการล้วงเข้าไป เนี่ยผมชอบแบบนี้นะ มันสามารถกดแล้วก็เลื่อนสไลด์แบบนี้ได้ โอ้โคตรหล่อ สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ ข้างหลังของเราอยู่กันกับน้องเล็กของทาง Lexus นั่นเองครับ อย่าง LBX นะครับ รุ่นนี้เป็นการที่เอาใจสาย customize ครับ บ่งบอกความเป็นของตัวคุณกับ Bespoke เดี๋ยวผมจะพาไปดู detail นะครับผมว่าการที่เราปรับเปลี่ยนตกแต่งให้เป็นสไตล์ของคุณเนี่ยทำอะไรได้บ้าง น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆคันนี้ผมอยากขับมาก
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
ตรงโซนนี้นะครับเขาจะมีการที่ให้เพื่อนๆสามารถ customize ได้นะนี่สัญลักษณ์ LBX BESPOKE นะครับ ก็ config ผ่านตัวแท็บเล็ตที่เป็นของเว็บ Lexus นั่นเองครับนี่ custom แล้วก็ขึ้นบนหน้าจอแบบนี้นะ การ customize เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกเป็นแบบ monotone ได้ก็คือเขาจะมี 9 เฉดแบบนี้นะครับ มีขาว มีเทา มี silver มีดำมีสีที่เป็นเอกลักษณ์ Sonic Cooper ของเขาตัวนี้นะครับ รวมทั้งนี่สีน้ำเงินทางด้านข้างรถตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีตัว bi-color นะครับหรือ bi-tone ที่เป็นหลังคา two-tone อ่ะก็จะเป็นหลังคาดำนะครับผมตัดสลับกับสีทางด้านในจะมีอยู่สักประมาณ 8 เฉดนี่สามารถ customize ของตัวหนังภายในรถได้นะครับ touching ที่มันเป็นแบบเหมือนมีความหนังมีความแบบดิบๆอยู่นะครับ feeling หนังจะประมาณนี้ส่วนหนังประเภทนี้จะเป็นเหมือนคล้าย Alcantara เหมือนสักหลาดนะครับ touching คือดีมากๆเลยเนี่ยผมชอบแบบนี้นะโทนสีก็สวยไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็โทนหนังแบบนี้มันจะเป็นหนังที่มีความละเอียดขึ้นไปอีกครับ มันจะไม่ได้หยาบจนเกินไปเหมือนตัวข้างบนนะอันนี้จะมี 4 โทนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการ customize ของตัว detail ของตัวเบาะนั่นเองครับ ลวดลายเบาะนะครับ เดินได้ทางด้านข้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดินได้ทางด้านตรงกลาง คือบ่งบอกความเป็นตัวคุณทั้ง 4 แบบแบบนี้ทั้ง cool relax active แล้วก็ elegant นะครับแล้วก็การเลือกจับ match สีของตัวการเดินด้ายของไม่ว่าจะเป็นข้างประตูหรือของตัวเบาะเนี่ยก็จะอิงตามของสีของเบาะนะเพื่อนดูดิเขาจะมีแบบ stitching ให้โชว์ดูแล้วแบบนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆพอมองออกว่าเป็นอย่างไร พามาดูมิติแล้วก็ขนาดของตัวรถนะครับ ความยาว 4,190 มิลลิเมตรความกว้าง 1,825 มิลลิเมตรความสูง 1,550 มิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อนะครับ 2,580 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ให้ดูลวดลายแล้วก็กิมมิคการออกแบบดูทางด้านหน้าตรงเป็นไง โอ้โคตรหล่อดูเป็นแบบ mini baby นะครับแต่ว่าแฝงความดุดันเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ทำมาเป็นสีเทาออกกึ่งเงาเนาะแล้วก็ตัดกับพวกคิ้วที่เป็นสีดำ gloss นะครับโคม นี่เป็น L shape ของเขาเนาะสวิตช์กับไฟเลี้ยวนะครับ Daytime Running Light แล้วก็โคมโปรเจคเตอร์หนึ่งลูกข้างในเนี่ยบิวทำมาเป็นสีดำ gloss แบบนี้แล้วนะครับ ไฟข้างมีให้ไฟ cornering light มาด้วยนะ ไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ชุดตกแต่งด้านล่างเซ็นเซอร์1จุด2จุด3จุดฝั่งละ3รวมเป็น6รวมทั้งการที่เขามีตัวเรดาร์ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยของทาง Lexus นั่นเองครับ Adaptive อะไรมีให้ตามปกติอยู่แล้วแล้วก็ตัวกล้องที่บิวมาเนียนแบบนี้เลยเนี่ยชอบดีไซน์ตรงทางด้านล่างตรงนี้มากๆเลยครับลิ้นทางด้านล่าง ออกแบบมาลงตัวมากๆครับ ลวดลายล้อก็อันเนี้ยสามารถ custom ได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆอยากเลือกลายแบบนี้ match แบบนี้นะครับหรือว่าจะต้องการให้มันเป็นแบบ match กับตัวรถเนี่ยอันนี้ custom ได้ทั้งหมดนะยางเป็นโยโกนะครับขนาด 225/15 R18 นั่นเองครับแต่ว่าทางยางด้านหลังเนี่ยอาจจะดูหน้าใหญ่กว่านิดเดียวนะครับด้านหลังจะเป็น60เนาะระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam เพราะมันเป็นรถ bi-tone นะครับก็คือด้านบนจะเป็นดำ gloss ตัดกับตัวหลังคาแล้วก็ตัดกับตัว หลังคาทางด้านบนแบบนี้มี shark fin ให้นะครับกรอบเฟรมทำมาเป็นโครเมียมแล้วก็ตรงนี้ทำมาเป็นสีดำได้กร e-latch ด้วยนะ ด้านบนนี่ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับด้านล่างก็ดำ gloss มีกรฉุกเฉินตรงนี้แล้วก็ล้วงปุ๊บกดเห็นไหมเปิดแล้วนะครับไม่ต้องออกแรงอะไรเลยใน Lexus ยุคใหม่ๆอ่ะจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ปุ่มล็อกรถนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งเนาะ Blind Spot มีให้ตามปกติครับ นี่แบบนี้เลยนะโอ้โหเท่ เนี่ยแล้วผมชอบดีไซน์ท้ายลาดของเขาแบบเนี้ยมีทำลวดลายตรงนี้นะครับแล้วก็ rear spoiler ทางด้านหลังมันดูลงตัวมากๆเลยเพื่อนดูดิ อือหือ โคตรหล่อ <laughs> เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังก็ ฝั่งละ3รวมเป็น6นะครับโลโก้ Lexus ยุคใหม่ใบปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่3นะครับ LBX แล้วก็ ตัว กล้องจะอยู่ทางด้านนี้นะครับแต่ที่ผมแอบยากนิดนึงคือการล้วงเข้าไปแล้วเปิดเนี่ยแหละครับคือพอมันเป็นคนมือใหญ่อ่ะมันจะมีปุ่มกดล็อก ฮะ ผมยังไม่ทันกดเลย พี่ท่านเปิดแล้ว <laughs> มันแอบเปิดยากนิดนึงนะ เพราะว่ามิติความสูงอะมันเล็กไปหน่อยครับ แต่พอเปิดมาแล้วเนี่ย ว้าว สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ พวก kick sensor มีให้ตามปกติแหละ แล้วก็มีปุ่มล็อกรถให้อยู่ตรงนี้นะครับ ม่านมีให้แล้วก็ที่วางของประมาณหนึ่ง เปิดดูซิ นี่การเก็บงานนะครับโอเล12โวลต์มีมาให้นะครับผม แล้วก็คันนี้จะพับเบาะเป็น 40 60 นะ ไฟหลังอ่ะถือว่าสวยนะ เขาทำมาเป็นสีดำแบบนี้เลย รมดำมาไฟ LED light bar แล้วก็เป็นLED เต็มระบบนั่นเองครับ ช่องเติมน้ำมันเนี่ยตะมูตะมีมาก อึ๊บ ตรงนี้เป็นพลาสติกหมดนะครับ แต่ว่าเนี่ยลวดลายที่เขาออกแบบนะ ตรงนี้ก็เราสามารถ customize ได้ว่าอยากจะต้องเป็นแบบไหนได้สีอะไรนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกผมชอบผ้าแบบเนี้ย หนังดีมากเลยนี่ แล้วก็ e-latch ของเขานะครับ เปิดแบบนี้ได้ และที่ขอชมครับ คือผู้นั่งรถโดยสารตอนหลังทั้งสองฝั่งเพื่อนๆจะได้ปุ่มล็อกรถมา นี่ แล้วก็พอโทนเบาะสีนี้โคตรสวย สวยมาก touching คือดีมากเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ย custom ได้นะครับ ISOFIX มีให้นะ แล้วก็ที่วางแบตเตอรี่ของตัวไฮบริดเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็นี่ช่องชาร์จ USB เป็น Type อะไรเอ่ย USB Type C 2 สล็อตนะ โอเค นี่มิติทางด้านหลังประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาจอดถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ย เบาะมัน <laughs> โดนเลื่อนมาเยอะอยู่พอสมควรนะ ให้ดูผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยเห็นปะก็มีที่ล็อกรถมาให้นะ การเก็บงาน ambient light นะครับ แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงไม่ให้เบาะไฟฟ้ามานะ ตรงฝั่งผู้นั่งตอนหน้าเป็นเบาะแบบ manual นะครับ แล้วก็เนี่ยมีเขียนนู่นนี่นะครับ แล้วก็การเปิดอึ๊บโอเค โอ้โห soft จังนะ มีไฟข้างในให้ แล้วก็ทำเป็นหนังอีกชนิดหนึ่ง เนี่ย feeling ดีมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็น double layer นะครับ ที่มี USB Type C 1 สล็อตแล้วก็ power outlet นะ หนังหุ้มมาหมดเลยนะครับ ผ้าแล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนู่นนี่นะครับ ที่วางแก้วน้ำ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าได้ แต่ว่าตัว lumbar เนี่ยปรับได้แค่เข้ากับออกนะ แบบนี้นะครับแป้นเบรกแว่นคันเร่งเป็นแบบปกติเนาะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันท้ายรถอยู่ตรงนี้ปรับ seat memory ให้ 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้แล้วผมชอบมากๆ คือการมี paddle shift แบบนี้นะ สนุกแล้วก็เนี่ยพอมันเป็น Lexus ยุคใหม่ครับ จะโดนถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่คือการที่เขาออกแบบพวงมาลัย หรือแม้กระทั่งพวกปุ่มต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยเป็น touch screen เป็นการกดเนี่ยเห็นปะมันจะค่อนข้าง clean ไปหมดเลยแล้วก็ดูดีมากๆครับ หน้าจอเรือนไมล์ชัดเจนเป็น Lexus ยุคใหม่เนาะหน้าจอกลางปรับนู่นปรับนี้ได้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto อยู่แล้วล่ะ มีระบบช่วยถอยจอดครับ มีกดกล้องได้ตรงนี้ชาร์จแบต USB Type C นะครับแท่นชาร์จ wireless ที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งแล้วที่วางเสียบของเนาะ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้าแล้ว Traction EV Mode Eco Mode นะครับ ปรับตรงนี้มีเกียร์ S ให้ด้วยนะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบ Lexus ยุคใหม่ๆนะ นี่ มันสไลด์ได้นะ แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาออกก็ได้ที่วางแก้วอีก 1 ชิ้น หรือว่าเป็นที่วางเหรียญก็ได้ครับ รวมทั้งตัวเบาะเนี่ย มันสามารถกดแล้วก็เลื่อนสไลด์แบบนี้ได้ ลื่นปื๊ดเลย <laughs> อันนี้ดีมากๆ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านบน นี่มีไฟให้ กด touching ข้างบนเนี่ยคือเป็น touch screen แล้วเหมือนรุ่นพี่เลย อยากให้มาดูคันจริงครับ อยากให้มาลอง customize อยากให้มาดูงาน detail ที่เขาพยายามใส่ใจ แล้วก็อยากให้คุณเป็นตัวเองที่สุดนั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar มารีวิวแบบนี้ แล้วก็พาชมรถใหม่ๆ หรือว่าคลิปที่อัปโหลดภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้เนี่ยก็รับชมกันได้เลยไงวันนี้ Wongautocar ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย